Jordgubb därลูก Jordgubb ยายแหละ Mormor gjort den. อ่ะ Mormor น้อยเลยลูก อ่ะ ลองกินดิลีน่า แยมสตรอเบอรี่ยายทำมาให้นั่น โอ้ย รองเท้าพุ่นนะพี่น้อง กิ่งหนึ่งอยู่ทางพี้ อีกกิ่งหนึ่งพุ่นอยู่ทางพุ่น ลีน่าเอามาเสี่ยงเอง <laughs> อ่ะ กินเลยลูก อ่ะ ลากิน <coughs> กำลังหายดีจ้ะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าพี่น้องค่ะ ทุกท่านนะจ้ะ หนาวหลายมื้อคืน มื้อคืนนี่แค่ 7 องศาหนึ่ง ตอนกลางคืนน่ะพี่น้อง <coughs> แต่ตอนนี้มัน มื้อนี้ก็แดดออก มันแดดออกแต่มันหนาว มันหนาวแล้วจ้า Är det gott, Lina? ลีน่า แซ่บบ่
แซ่บปะ
แซ่บติ นี่ ขอบคุณยายน้อย สตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่ อ่ะ กินเลยลูก กิน นี่นิ้วมือลีน่า อ๋อ Mamma titta บ่ให้ดู นิ้วโป้ของลีน่านะพี่น้อง ประตูหนีบเมื่อคืนนี่ <coughs> ก่อนเมื่อคืนนั่นแหละพี่น้อง เขาเรียกว่าหยัง ตอนบ่ายเนาะ เมื่อคืน ตอนบ่ายเมื่อวานนี้ ตอนบ่ายเมื่อวานนี้ กำลังดูดฝุ่นอยู่ ลีน่าเพิ่นจะเข้าไปนอน เพราะว่าเพิ่นบ่มักอันเสียงดูดฝุ่นมันดังเนาะจ้ะ ก็ทั้งอยากเล่นกับอ้าย ทั้งบ่อยากเล่นกับอ้ายล่ะ เพิ่นจะปิดประตูทางห้องนอนแม่นบ่ล่ะ บัดทีนี้ บ่ได้ยินเสียงลีน่าฮ้องเลยแม่นบ่ล่ะ แต่มีแต่แมนวินเด้ มาดึงเสื้อแม่บอกว่า ลีน่าเจ็บ ลีน่าเจ็บ ว่าซั่น หนูก็เลยไปเบิ่ง โอ๊ย ประตูหนีบมืออีหล่า แต่ไปเบิ่ง มันบวมบ่ บ่ให้เบิ่ง เพราะว่าเจ็บ เบิ่งบ่ได้ จับบ่ได้ นั่นพี่น้อง นั่น ไปหาหมอไหม บ่ไปติ Vill gå till doktorn? เมื่อคืนลีน่าก็นอนเจ็บอยู่ ก็ให้กินยา เจ็บจนคิงฮ้อนพุ้นละพี่น้อง แต่ก็บ่ค่อยไอเท่าใดแล้ว เด็กน้อยเริ่มดีละ <coughs> วันจันทร์ก็ไปโรงเรียนได้แล้วนะลูกเนาะ Jo, หนูพักผ่อนเลย Ska du inte vila? Nähä. Är det gott med jordgubb där? Jordgubbssylt, är det gott, Sebba? Ja, ja, jättegott. Gröt också. Lina กิน gröt เหรอ Ja, duktigt. ลีน่าบ่ค่อยพูดมื้อนี้ลีน่าเจ็บนิ้วมือจ้าพี่น้อง ส่วนบอกให้แม่นั่ง อ๋อ เดี๋ยวแม่นั่ง บ่มีไผถือกล้องให้อีหล่าเด้ บ่มีไผถือกล้องให้อีหล่าเด้แม่วินก็บ่ถือให้เด้แม่วินยันอยู่ปุ่นแล้ว เอาจังซี่ซั่น โอเค เดี๋ยวมาคอมแบบลูก
Hej mamma.
Hej Nina. Hej แปลว่าสวัสดีค่ะ ภาษาสวีเดน ต้มน้ำก่อนเด้อจ้า หนาวคักหนาวแน่ ตอนนี้แดดออกแต่มันหนาวเด้พี่น้องเท่าใดนี่กี่องศาเดี๋ยวหนูเบิ่งก่อน ณตอนนี้ 13 องศาค่ะ ณตอนนี้นะคะ ณตอนนี้ 13 องศาค่ะ นี่ 13 องศา ตอนนี้ 10 โมงเช้าพี่น้องเบิ่ง 13 องศา เมื่อคืนนี่ 7 องศา คักอยู่ <coughs> หนาวแล้วจ้า ต้องใส่หมวกให้เด็กน้อยแล้วไปโรงเรียนยามมื้อเช้าวันนี้ <coughs> เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนทันทีเลย <coughs> จาก 2-3 มื้อที่แล้วเนาะฝนกะตกอีหยังจังซี่ตกแล้วก็แดดออก หลังจากนั้นจากร้อนเนาะจ้ะเปลี่ยนปุ๊บเป็นหนาวเลยทันทีเลยพี่น้อง <coughs> ไว้เบิ่งว่าปีนี้หิมะจะมาเดือนใดเนาะ <coughs> Vill du ha mer? อ๋อ อีหล่า ซดน้ำเลยบ่ลูก โอเค ยกซดโลดซั่น <coughs> ว่าอาจจะมาไลฟ์สดอยู่ แต่หนูต้องเบิ่งซะก่อน <coughs> ถ้ามาไลฟ์อาจจะไลฟ์บ่นานเท่าใด <coughs> อะไรลูก เพื่อพี่น้องอยากถามอิหยังสิเนาะจ้า คุยม่วนหัวกันไปเนาะจ้า ว่าหนูก็ต้อง สไตล์ต้องทำน่ะ เขาเรียกว่าหยัง การบ้าน แล้วก็ต้องเอาส่งครูนำพี่น้อง ไว้เบิ่งค่ะ ถ้าหนูไลฟ์สดหนูก็สิไลฟ์มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะอีกวิชาหนึ่งน่ะมันบ่มีสมุดของครู อีกวิชาหนึ่งมีสมุดของครูนะ ก็จะใช้เวลาทำการบ้านจังซี้
Kan du se mer?
อ๋อ ลีน่าเอาอีก อ่ะ ยายน้อยเห็นบ่นั่นแซ่บ ร้านเจ้ามักสตรอเบอรี่นั่น อันแยมสตรอเบอรี่
Ba, ba, ba.
หล่ากินเยอะๆ หนูจะได้หายลูก นั่น ลีน่าหยอกแล้ว Ska vi se. หล่าแซ่บหลายบ่ลูก แซ่บหลาย
Ma är borta. Titta. Är borta.
Ja, det är borta. ชามที่สอง Vänta, เดี๋ยวแม่ใส่ sylt ให้ Vill du ha sylt?
Nej.
Vill inte ha jordgubbssylt?
Nej.
สตรอเบอรี่ เอา บ่เอาบ่ บ่เอา แต่อันชามแรกเพิ่นกินจนหมดเด้พี่น้อง กินจนเกลี้ยง เอาไหมนี่ลูก เป็นไงแล้วเนี่ยนั้น
No.
เอา บ่เอาบ่ เอาใจยากแท้ล่ะ อีหล่าน้อย ชามแรกเอา jordgubbssylt ชามสองบ่เอา jordgubbssylt โอเค